ซาลาเปาเอ้ยซาลาเปาอย่าให้ใครเห็นว่าเป็นซาลาเปา ข้างนอกสดใสแต่ข้างในสีดำพูดอย่างทำอย่างเป็นซาลาเปาซาลาเปาเอ้ยซาลาเปาอย่าให้ใครเห็นว่าเป็นซาลาเปาข้างนอกสดใสแต่ข้างในสีดำพูดอย่างทำอย่างเป็นซาลาเปา
สวัสดีครับ วันนี้เราจะนำน้องๆไปที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในกรุงเทพชื่อว่าห้าง
หยุด
<laughs> พูดไม่ได้ครับเดี๋ยวถูกจับ เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง นาย สมมติว่าชื่อนายปาน เป็นพนักงานขายซาลาเปา ส่วนแม่ของเขาเป็นพนักงานทำความสะอาดในห้าง และนายปานก็มีน้องชายอีกคนหนึ่งอยู่ที่บ้าน เหตุการณ์ในห้างก็เป็นแบบนี้ทุกวันล่ะครับ เช้าก็มาทำงานเที่ยงก็พัก บ่ายก็มาทำงานอีก เหตุการณ์ก็เป็นแบบนี้เสมอไป
วันนี้แสนสดใสเราเริ่มวันใหม่ด้วยใจเปรมปรี
สวัสดี สวัสดี สวัสดี
จ้า สวัสดี
วันนี้เธอดูสวยจังสวยกว่าทุกวันที่เคยพบเจอ
ปากหวานจริงๆนะเธอที่เคยพบเจอไม่สวยหรือไง
เธอสวยยิ่งกว่าที่ใคร น่ารักสดใส ดูเข้าที
ถ้าท่านคิดว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่มีแต่รักๆใคร่ๆใช่ไหมล่ะครับแต่ไม่ใช่ ขอตอบเป็นปริศนาสายฟ้าแลบว่า ลงมา ผิดนะครับ เหตุการณ์นี้ตื่นเต้นยิ่งกว่าเหตุการณ์รักๆใคร่ๆต้องอดใจรอดู และแล้วเหตุการณ์ที่ทุกคนในห้างรอคอยก็มาถึง
ตุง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  ประกาศประกาศ ท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน ขณ นี้ทางห้างสรรพสินค้า อุ๊ย บอกชื่อไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวตำรวจจับ อีกห้านาที ทางห้างของเราจะปิดบริการแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่มาใช้บริการ ขอบคุณค่ะ ตุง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 
ปานเอ้ย ซื้อขนมให้น้องหรือยังล่ะลูก
ยังเลยครับแม่
ดีแล้วล่ะ วันนี้แม่ซื้อมาแล้ว
งั้นวันนี้ผมเอาซาลาเปาไปเช็คก่อนนะครับ
งั้นแม่ไปรอที่ป้ายรถเมล์ก่อนนะลูก
ครับแม่ พี่ครับ ผมเอาของมาเช็คครับ
ทุกครั้งที่ซาลาเปาเหลือ ปานก็ต้องเอาซาลาเปาเนี่ยไปเช็คกับรปภแล้วก็เอาไปทิ้งถังขยะ เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นวันแล้ววันเล่า จนกระทั่งวันหนึ่งห้างเปิดตามปกติ ลูกค้าก็มาซื้อของ พนักงานก็ทำหน้าที่ของตนเอง เช้าก็มาทำงาน ตอนกลางวันก็พัก ตอนบ่ายก็มาทำงานอีก จนกระทั่งเวลาที่ทุกคนรอคอยมาถึง
ประกาศประกาศ ประกาศเหมือนเมื่อวาน ปิดห้าง ตุงตุงตุง
ปานเอ้ย ซื้อขนมให้น้องหรือยังล่ะลูก
ยังเลยครับแม่
อ้าว แล้วจะทำยังไงดีล่ะทีนี้ แม่เองก็ยังไม่ได้ซื้อ เออ งั้นแม่ขอซื้อซาลาเปาสองลูกไปฝากน้องดีกว่า
ได้เลยครับแม่
อ่ะ เอาเงินไปซะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าแกขโมย
เออนี่แม่ ยังเหลืออีกลูกหนึ่งครับ
อ้าวปาน แกยังไม่ได้เช็คซาลาเปาคืน ไม่เป็นอะไรหรือลูก
ไม่เป็นไรหรอกครับแม่
ขโมยของห้าง
เปล่า ผมไม่ได้ขโมย
เปล่าได้ไง ฉันเห็นกับตา
ใช่ ผมเป็นพยานได้ มันเอาซาลาเปาอีกลูกใส่ในถุงครับ
อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น บอกคุณท่านเดี๋ยวนี้นะ
เด็กคนนี้มันขโมยของครับคุณท่าน
ป้า ป้าทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ ลูกป้า ป้าสั่งสอนบ้างหรือเปล่าฮะ หรือว่าป้า สอนลูกป้าให้เป็นขโมย
คุณแม่ครับ ใจเย็นๆครับ ป้า ลูกป้าทำอย่างนี้ก็ไม่ถูก ขโมยของห้างอย่างเนี้ย ต้องจับส่งตำรวจ
ใช่ค่ะ อย่างเงี้ยต้องจับส่งตำรวจค่ะ
อุตตะห้างไม่ยอม ทำยังไงก็ไม่ยอม เรื่องก็เลยถึงโรงพัก ปานถูกจับ
สงสารลูกอีฉันเถอะเจ้าค่ะ แค่ซาลาเปาลูกเดียว อย่าให้ถึงกับติดคุกติดตารางเลยนะคะ
ป้า ป้าพูดอย่างนี้ได้ยังไงว่าแค่ซาลาเปาลูกเดียว ถ้าเกิดทุกคนคิดอย่างนี้อะนะ ห้างของฉันอะก็เจ๊งอะสิ
ใช่ค่ะ ห้างก็เจ๊งกันหมดสิคะ
ทุกอย่างก็ต้องว่าไปตามผิด เด็กทำผิดกฎ ขโมยของห้าง หลักฐานก็เห็นอยู่ชัดเจน
ผมเห็นกับตาครับ มันอะซื้อสองลูกแต่มันหยิบไปสามลูกจับเลยครับคุณตำรวจ
จับเลยครับเพราะมันขโมยของขืนทำแบบนี้ของในห้างก็หายหมดพวกผมก็เดือดร้อนสิครับ
ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นความผิดรุนแรงขนาดนี้ ซาลาเปาเพียงลูกเดียว แม่ผมซื้อสองลูก แต่แม่ผมจ่ายเงินแล้ว และน้องของผมมันกินจุ สองลูกคงจะไม่พอกิน ผมไม่ได้เจตนาจริงๆนะครับ
คุณตำรวจคะ ต้องจัดการขั้นเด็ดขาดนะคะ
เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างกับคนอื่น
นี่คุณ เด็กมันไม่ได้เจตนา ยอมยอมความกันไปเถอะ
ไม่ได้นะครับคุณตำรวจ ผมอะเป็นสกอตมีหน้าที่ตรวจจับคนพวกนี้ ขืนปล่อยไว้มากๆสังคมของเราก็แย่สิครับคุณตำรวจ ไอ้เนี่ยมันพยายามที่จะให้คุณตำรวจสงสาร คนที่มันขโมยของห้าง มันต้องถูกลงโทษสูงสุด
ขโมยของเล็กๆน้อยๆได้ อีกหน่อยมันก็จะขโมยของมากกว่านี้ต้องถูกลงโทษสูงสุด
คุณตำรวจต้องลงโทษขั้นสูงสุด
สูงสุด คุณคะ สงสารดิฉันเถอะค่ะ เพราะปานเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของบ้านนี้ ไอ้ปานมันยังมีน้องที่ต้องคอยดูแล ไหนๆซาลาเปาที่เหลือก็ต้องถูกทิ้ง คิดซะว่าเห็นแก่คนจนตาดำๆเถอะเจ้าค่ะ
จนแล้วขี้ขโมยอย่างเงี้ย ยอมได้ที่ไหน อย่างนี้มันต้องจับค่ะ ในฐานะที่ฉันเป็นเจ้าของธุรกิจ ถ้าฉันจ้างคนที่ไม่ซื่อสัตย์มาทำงาน แล้วทุกคนเข้ามาขโมยของในห้างแล้วห้างจะเอารายได้ที่ไหนล่ะคะ
นั่นสิคะแล้วห้างจะเอารายได้จากที่ไหนล่ะคะ
เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง จะต้องปรับสองร้อยเท่าของราคาสินค้า และขอไล่ออกจากที่ทำงาน ถ้าไม่สามารถนำเงินมาชดใช้ได้ ก็ต้องติดคุก
โธ่คุณ ครอบครัวเขายากจน คุณก็ควรจะลดลาวาศอกให้เขาบ้าง
ไม่ได้หรอกค่ะ คุณสกอต กฎอะมีว่ายังไงนะ
ใช่ กฎมีว่ายังไงคะ
กฎมีอยู่ว่าใครที่ขโมยของจะต้องถูกปรับสองร้อยเท่าของมูลค่าสินค้า แล้วไล่ออกจากงาน หากไม่สามารถนำเงินมาชดใช้ได้ก็จะถูกติดคุกตามกฎหมายครับ
ตั้งสองร้อยเท่า ผมจะหาเงินที่ไหนไปชดใช้ได้ล่ะครับ ผมไหว้แล้วครับ นึกว่าสงสารผมกับแม่เถอะ อีกอย่าง ผมก็ไม่ได้เจตนาขโมยของ แล้วผมก็ไม่คิดว่า เรื่องนี้จะเป็นความผิดขนาดนี้
ไม่ผิดได้ยังไง อย่าไปสงสารมันนะครับคุณตำรวจ คนขี้ขโมยอ่ะยังไงก็ขี้ขโมยอยู่วันยังค่ำ มันทำผิดต้องจัดการตามความผิดครับ
ใช่ เด็กมันก็ผิด แต่ก็เบาๆกันหน่อยไม่ได้เหรอ
อย่าไปสงสารมันนะครับคุณตำรวจ มันพูดอย่างเงี้ยขอความเห็นใจมันเป็นคนผิด
ใช่ ลูกอีฉันมันผิด เพราะอีฉันมันไม่ดีเอง จับอีฉันติดคุกเถอะเจ้าค่ะ อย่าทำอะไรลูกอีฉันเลย มันยังเด็ก มันยังมีอนาคต อีฉันแก่แล้ว อีกไม่กี่วันอีฉันก็ตาย จับอีฉันเถอะเจ้าค่ะ อีฉันกราบแล้วเจ้าค่ะ อย่าทำอะไรลูกอีฉันเลย
แล้วน้องๆล่ะครับคิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใครเป็นคนผิดใครเป็นคนถูก ปานสมควรถูกจับติดคุกหรือไม่ แล้วเรื่องราวเหตุการณ์นี้จะจบลงยังไงเดี๋ยวเรามาช่วยกันคิดดูนะครับ
ครับก็เหมือนที่พี่เขาบอกตะกี้นะครับว่าเราคิดว่าเรื่องเนี้ยเรื่องราวนี้จะเป็นยังไงนะครับเราคิดว่าเขาควรจะถูกจับไหมถ้าเราหลายคนตอบว่าไม่ เหตุผลคืออะไรล่ะนะครับเดี๋ยวพี่ๆจะลงไปข้างล่างแล้วก็ถ้าเราอยากเสนอความเห็นนะครับเรายกมือแล้วพี่เขาจะเอาไมค์ให้เรานะครับ
ห้างไม่ได้ผิดอะไร และสาเหตุที่เราจะต้องเอาซาลาเปาไปทิ้งเพราะอะไรรู้ไหม เราป้องกันที่จะไม่ให้ใครเอาไป ใช้ต่อหรือว่าเอาไปขายในวันรุ่งขึ้น สิ่งที่เราต้องการคือเราต้องเอาทิ้งเท่านั้นฉะนั้นและนายปานก็ทำให้เห็นชัดเจนแล้วว่าเขาละเมิดกฎตรงนั้น ฉะนั้นเขาก็ต้องเป็นฝ่ายผิดครับทางห้างไม่ผิด
จริงๆเขาก็ผิดเพราะว่ามันเป็นกฎที่ต้องไปต้องทำตาม แต่มันเป็นแค่ซาลาเปาลูกเดียว มันไม่ถือว่าเป็นของมีค่ามากๆ
ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่ซาลาเปาลูกเดียว แต่อย่าลืมนะครับว่า กฎทุกอย่างนั้นมีไว้เพื่อความมีระเบียบ ถ้าในปาน ขโมยได้ ของเล็กๆยังขโมยได้ อีกหน่อยก็ขโมยของชิ้นใหญ่ได้ ฉะนั้นเราก็ต้องลงโทษครับ ลงโทษตามข้อตกลงที่นายปานได้ทำไว้ตั้งแต่แรกก่อนที่จะเข้ามาทำงาน ฉะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่นายปานจะต้องชดใช้ในสิ่งที่เขาทำนะครับ
ควรลงโทษค่ะ เพราะว่าถ้าเราขโมยของชิ้นเล็กแล้ว แล้วโตไปอีกหน่อยเราก็จะขโมยของชิ้นใหญ่มากขึ้นค่ะ
กดไลค์เลยครับ
น้องครับ น้องไม่สงสารพี่เหรอครับ พี่ไม่ได้มีเจตนา แล้วถ้าน้องมาเป็นพี่อ่ะ ถ้าน้องถูกจับในตอนนี้แล้วไม่มีอะไรจะให้เลยอ่ะ น้องลองเอาใจน้องมาใส่ใจพี่ดูสิครับ
ห้างมันน่าจะมีช่วงโปรโมชั่นครับ ซื้อสองแถมหนึ่ง
น้อง เวลาน้องทำผิดแล้วเข้าห้องปกครองเนี่ย เคยบอกอาจารย์ไหมขอโปรโมชั่นหน่อยมีไหม
จริงๆ คนที่ ขายขนมปังเขาก็ผิดนะคะ แต่รู้สึกแบบการจับเข้าคุกมันก็ไม่ถูกอะค่ะ รู้สึกเดี๋ยว คนที่เข้าคุกแล้วออกมาก็ทำผิดซ้ำก็มีอยู่ค่ะ
น้องต้องฟังให้ดีนะคะ เราไม่ได้จับเขาเข้าคุกโดยทันที เราบอกว่า จ่าย สองร้อย เท่าของมูลค่าสินค้านั้นที่เขาขโมยไป แต่ถ้าเขาไม่จ่าย เขาถึงติดคุก แต่ถ้าเขามีเงินจ่ายให้เขาก็ไม่ติดนะคะน้อง
ตอนนี้เวลาเราใกล้จะหมดแล้วนะครับ ก็เราหยุดอภิปรายไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เราปรบมือให้กับพี่ๆเขาทุกคนนะครับ ขอบคุณพี่ๆมากครับ
ซาลาเปาเอ้ยซาลาเปาอย่าให้ใครเห็นว่าเป็นซาลาเเปา ข้างนอกสดใส แต่ข้างในสีดำ พูดอย่างทำอย่าง เป็นซาลาเปา ซาลาเปา เอ้ยซาลาเปา อย่าให้ใครเห็นว่าเป็นซาลาเปา ข้างนอกสดใส แต่ข้างในสีดำ พูดอย่างทำอย่าง เป็นซาลาเปา